ก็คราวนี้นะครับก็เป็นเวอร์ชัน3แล้วนะครับ ก็คือบางโรงเรียนต้องการที่ จากการร้องขอคืออยากมีแบบโครงการและมีหลายกิจกรรมนะครับ ตรงนี้เป็นกิจกรรม เวลารายงานก็รายงานเจ้าของกิจกรรมเป็นคนรายงานนะครับ ซึ่งอยู่ในโครงการหลักนะครับ ครั้งแรกก็ เข้ามาที่ลงชื่อนะครับ ใส่ username password เข้าไป นะครับ ใส่เข้าไป password ก็ ไม่เห็นก็ refresh นะครับ ตัวรหัสลับ M1 โอเคครับ เสร็จแล้วมาเข้ารหัสผ่านนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชัน2นะครับ ก็คือ ตัวจะเพิ่มจะอยู่ตรงขวามือเนี่ยครับ แล้วก็ ไม่มีตัว เลื่อน scroll เหมือน Excel นะครับ ตัวนี้ก็คือในกรณีที่เราใส่ ไฟล์เนี่ยเยอะๆนะครับ ตรงประเภทเงินเยอะ <coughs> เอาไปครับ คราวนี้เวลาเพิ่มถ้าเพิ่มโครงการนะครับ ถ้าปุ่มแรกเพิ่มโครงการตัวนี้ก็คือเป็นการเพิ่มโครงการที่ เป็นโครงการเดี่ยวนะครับ ไม่มีกิจกรรมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้า2คล้ายกับที่ ได้แนะนำในไฟล์แรกนะครับ แต่ว่าตัวนี้เพิ่มนะครับ คราวนี้ตัวที่2ก็คือกรณีที่เราต้องการจะเพิ่มโครงการและมีหลายกิจกรรมนะครับ ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ก็คือว่าถ้าเราเพิ่มโครงการเสร็จถ้าเราจะลบเราลบตัวนี้นะครับ ตัวกิจกรรมก็จะลบหมดนะครับ ตัวที่ต้องรายงานนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็มาเพิ่มชื่อก่อนนะครับ เพิ่มชื่อ ว่าพัฒนา ศักยภาพ ความเป็นผู้นำก็ได้เมื่อกี้สภานักเรียน ตัวนี้ก็คือถ้าแผนงานก็คือถ้าเราได้กำหนดไว้นะครับกำหนดสิทธิ์ของผมกำหนดสิทธิ์ไว้ทุกกลุ่มงานกลุ่มสาระเลยนะครับ ก็เลยว่าใส่เข้าไปได้นะครับ เลือกตัวไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นโครงการใหม่ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ ก็โอเคเรียบร้อยนะครับ พัฒนาศักยภาพความเป็นผู้นำนะครับ เสร็จเรียบร้อยเรามาดูนะครับ เมื่อกี้มันอยู่ในกลุ่มงานของสภานักเรียนกลุ่มงานกิจการนักเรียน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่าพัฒนาศักยภาพผู้นำเสร็จเราได้โครงการมาแล้ว ตัวนี้ก็โครงการหลักแต่ยังไม่มี กิจกรรมนะครับ คราวนี้กิจกรรมเราก็มาเพิ่มบอกว่าเพิ่มกิจกรรม นะครับ เน็ตผมเร็วนะครับ เราแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกว่าเราจะทำอะไรได้อยู่กับ กลุ่มงานไหนนะครับ ตัวนี้เมื่อกี้ตัวนี้ก็คือผมกำหนดไว้ผมได้ทุกกลุ่มนะครับ ตามที่แจ้งเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เราบอกว่าเราทำที่ แผนงานหรืองานของกิจการพัฒนาผู้เรียนนะครับ เสร็จแล้วโครงการ มีโครงการที่เราตั้งชื่อมานะครับ เมื่อกี้ก็คือพัฒนาศักยภาพผู้นำนะครับ ใส่ชื่อกิจกรรมเข้าไปว่า ค่าย นักคิดนักคิด พิชิตฝันนะครับ ฝันประมาณนี้นะครับผู้รับผิดชอบก็ใส่เข้าไปอันนี้สนองถ้าเราไม่กรอกนะครับ มันก็จะไม่ขึ้นนะครับ เวลาเราสั่งปริ้นหรือเวลาเรา report ออกมานะครับ หรือรายงานนะครับพัฒนา คุณภาพผู้เรียน คุณภาพผู้เรียนอยู่แล้วนะครับ กระบวนการเรียนเป็นความสำคัญนะครับ ก็บันทึกเสร็จนะครับ ตัวอื่นก็จะคล้ายๆกับ ที่อื่นนะครับ ก็คือตัวหลักการและเหตุผลนะครับ ก็ คล้ายๆกับตัว ไฟล์ตัวแรกนะครับ ก็คือเราก็ใส่เข้าไปขออนุมัตินะครับ ตัวนี้ก็ใส่เข้าไปเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ใส่เข้าไปหมดคล้ายๆทั้งหมดจากวันที่นะครับ สมมุตินะครับผมใส่เข้าไป นะครับ ตัวสำคัญก็คือต้องมีชื่อโครงการผู้รับผิดชอบโครงการนะครับ ตัวที่ ต่อไปนี่ก็คือสนอง กิจกรรมนี้สนองต่อ ตัวไหนบ้างนะครับ ใส่ประเภทเงินนะครับสมมติว่าเป็นเงิน พัฒนาผู้เรียน 5,000 บาทเนี่ยนะครับ ก็ใส่ 5,000 เข้าไป โทษนะครับ 5,000 นะครับ ก็เพิ่มเข้าไป ตัวนี้ก็รายละเอียดก็ใส่เข้าไปให้ตรงกับยอดนะครับ ก็ได้อธิบายใน วิดีโอตัวที่แล้วนะครับ ตัวที่ 3 ก็สถานที่ โรงเรียนผมหน่วยงาน ก็ใส่เข้าไปนะครับตามเนี่ยสมมุตินะครับ ผลที่คาดหวัง ตัวนี้ก็เหมือนกับวิดีโอตัวแรกนะครับ ก็ไม่เหมือนไม่มีอะไรแตกต่างนะครับ ตัวจะแตกต่างก็คือ ตัวที่เป็นกิจกรรมแค่นั้นแหละครับ เสร็จแล้วเราก็บันทึกนะครับ โอเค บันทึกนะครับ เสร็จแล้วมาดูที่หน้าต่างหลักแล้วนะครับ คลิกโครงการ นะครับ ต้องคลิกโครงการครั้งหนึ่งเพื่อจะได้หน้าต่างที่ถูกต้อง นะครับ สังเกตว่าเราก็จะมีโครงการพัฒนา เรียกว่าความเป็นผู้นำกิจกรรมที่ 1 ค่ายนักคิดพิชิตฝันก็ 5,000 บาท ของยอดของเรานะครับ แล้วก็ประเภทเงินก็คือเราใช้เงินอะไรเมื่อกี้ครับ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน 5,000 บาท ครับ ก็เป็นการเพิ่มโครงการที่เป็น เพิ่มโครงการที่มีกิจกรรมหลายกิจกรรมนะครับ ตัวนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือการทำแบบมีโครงการแล้วมีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมก็เพิ่มเข้าไป เวลารายงานก็จะรายงานเป็นกิจกรรมนะครับ เช่น เวลารายงานโครงการนะครับ สุดท้าย เพราะว่ากิจกรรมถ้าเรามีกิจกรรมหลายกิจกรรม ก็ต้องมีผู้รับผิดชอบของกิจกรรมนะครับ ตัวนี้เวลารายงานก็นะครับ ก็ดูรายงานของใครของเรา เจ้าของกิจกรรมเท่านั้นที่มีสิทธิ์รายงานนะครับ ยังไงพบ ในวิดีโอต่อไปนะครับ ในการเวอร์ชัน3นะครับผม